ครับสวัสดีครับท่านเจ้าของร่วมโครงการ The MUVE BANGKHAE นะครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมกิตวัฒน์กระจ่างจบนะครับในฐานะของผู้ดำเนินการแทนบริษัทพัฒน์นะครับในฐานะผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดนะครับขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินการ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการประชุมใหญ่สามัญครั้งแรกของ The MUVE BANGKHAE อาคาร A นะครับ อันนี้ก็ประชุมที่ SD Hotel นะฮะ ก็มากันเกือบ 50% นะครับ น่าจะครบนะฮะในมติต่างๆ ในวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ตอน 10 น.ถึงเที่ยงนะครับ ก็เป็นการประชุมครั้งแรก เราจะได้มีคณะกรรมการนิติ แล้วก็มีระเบียบอะไรต่างๆ ที่ปรับแก้ไขให้เป็นไปตามความต้องการของเจ้าของร่วมและผู้พักอาศัยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ โอ้มาแล้วนะครับ นี่ที่โรงแรม SD Hotel นะครับ ถนนบรมราชชนนีฝั่งขาเข้านะมาประชุมที่นี่นะครับ อันนี้เลิกประชุมแล้วไม่ได้ถ่ายตอนประชุมนะครับ เป็นความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ ดีครับประชุมดี เดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับผมทำ ไว้ดูเองนะฮะ ไม่มีอะไร ใช้กล้องธรรมดาถ่ายนะครับ